اهتديت في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله.
نور الحنايا والضلوع لله أعلنت الرجوع، آياته تغدو شموع ويفيض في قلبي سنا.
نور الحنايا والضلوع لله أعلنت الرجوع، آياته تغدو شموع ويفيض في قلبي سنا. بالقرآن تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله. قد زان لي أغلى طريق، وهو الشفيع هو الرفيق. يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة.
قد زان لي أغلى طريق، وهو الشفيع هو الرفيق. يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقد قال الله تعالى جل ذكره في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم.
ขอความสุขสันติเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องสู่รายการทบทวนอัลกุรอานกันในค่ำคืนในประจำค่ำคืนของ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมนะครับ ในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ห้า ของเดือนมุฮัรรอม ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบสอง นะครับ ก็ต้อนรับพี่น้องเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อการทบทวนอัลกุรอานกันในวันนี้ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับจากสัปบุรุษของมัสยิดอัลฮุดาคลองโต๊ะนุยของเรานะครับตลอดจนบรรดา นักศึกษาออนไลน์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาติดตาม รับชมและเข้ามาทบทวนอัลกุรอานกันเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้นะครับต้อง ชื่นชมแล้วก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับพี่น้องที่ให้ความสนใจกันแล้วก็เกาะติดกันในเรื่องของ ความรู้ นะที่จะได้ไปพร้อมๆกันในเรื่องของการทบทวนอัลกุรอานนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เราก็ได้มาคุยกันในรายละเอียดของซูเราะห์ฟาติฮะห์ ทำให้พี่น้องของเราหลายท่านนี้เกิดความ เข้าใจที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้รับ เราะห์มัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความกระจ่าง มีความแจ้งนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ในการอ่านอัลกุรอานกันอย่างอย่างอย่างเข้าเข้าใจอย่าง ที่ทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นมีความต้องการเพราะว่า <coughs> สิ่งที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า ในการ การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรื่องเรื่องของการละหมาด นะสิ่งสำคัญที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการละหมาดที่จะทำให้การละหมาดเรามีความสมบูรณ์ได้นั้นนะครับ ในภาคของการปฏิบัติหรือชะรีอะห์ภาคของการกระทำเนี่ยตามหลักการของชะเราะห์แล้ว เราก็จะต้องทำให้ถูกต้องนะครับในเรื่องของการกระทำจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ให้ถูกต้องในเรื่องของการอ่าน แล้วก็จะต้องถูกต้องในเรื่องของหัวใจของเราด้วยนะครับละหมาดใจเราก็จะต้อง มุ่งตรงต่อการทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เพื่ออย่างอื่นใด นะซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบของรุกลเกาลีรุกลฟิอาลีแล้วก็รุกลกอลบีนะที่เราว่าเป็นภาษาอาหรับอย่างนี้นะครับ รุกลกอลบีก็คือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับด้านนะจิตใจ ด้านภายในใจของเราเนี่ยนะก็จะเริ่มต้นจากการเนียดละหมาดนั่นแหละ ว่าข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูอิชาข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูมักริบ ละหมาดมักดูฟัรดูอัสรี ซุฮรีหรือซุบฮีต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ จะต้องใช้ใจนะครับเป็นเรื่องภายในจิตใจของเรานั้นจะต้อง เนียดหรือว่านึกให้ถูกต้องนะ ทีนี้พอเวลามาถึงเรื่องของ ภาคของการอ่าน ก็จะต้องอ่านให้ถูกต้องนะงั้นการอ่านในละหมาด เราก็ ต้องทราบว่าเออรุกลที่เราหรือว่ากฎเกณฑ์ที่ต้องอ่านในละหมาดมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รุกลฟิอลีนะครับว่าเรื่องกฎเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติการกระทำหรือการแสดงออกให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการยืน การก้มโค้งคำนับหรือว่าการรุกัวนะครับ หรือแม้กระทั่งการ สุญูด การนั่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นรุกลฟิอลี นั้นองค์ประกอบเหล่านี้ จะต้องเอามา มาร่วมกัน ในการกระทำมารวมกัน ในส่วนของการปฏิบัติ ของการละหมาดเพื่อทำให้ก่อให้การละหมาดของเรานั้นเกิดมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะได้เรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นการทบทวนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ฟาติฮะห์ก็จึงเป็นเรื่องราวที่เรานั้นได้โฟกัสกัน ให้ความสำคัญกันนะจนกระทั่ง รายละเอียดในทุกๆตัวทุกอักษรนะครับตลอดจนในทุกๆการอ่านอายะห์ต่างๆของซูเราะห์ฟาติฮะห์กันอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็พี่น้องให้ความสนใจกันแล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็ผ่านกันไปด้วยความเรียบร้อยทีนี้ถ้ารายละเอียดตรงนั้นเนี่ยพี่น้องอยากจะดูนะครับอยากจะทบทวนเองก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ เอ่อเรากลับมาย้อนหลังดูได้อีกนะนี่คือสิ่งที่เป็นผลดีของการ ของการแชร์การไลฟ์สดนะครับ พี่น้องก็จะ สามารถที่จะกลับมาดูโดยว่ายิ่งถ้าเราอยากจะไม่อยากมาค้นหาในเพจของมัสยิดนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะใช้ ช่องทางของการแชร์นะครับ แชร์ ข้อมูลที่เรา มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้คนอื่นรู้จัง เราอยากจะให้เพื่อนๆของเรานะหรือว่า บุคคลที่เรามีความรักมีความปรารถนาดีจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานของเรานั้นได้รับรู้รับทราบซึ่งเขาเป็น เป็น add friend กับเราเป็นเพื่อนเราใน Facebook นะครับเราก็สามารถได้นะครับสามารถแชร์เวลาเราแชร์ออกไปปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าไทม์ไลน์เราละนะ เรื่องหน้าไทม์ไลน์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ เวลาเราจะมีโอกาสมาทบทวนอีกก็จะง่ายละไม่ต้องค้นหาจากในเพจของมัสยิดแต่เราจะสามารถไปค้นหาได้จาก ไทม์ไลน์หรือว่าหน้าเฟซซึ่งเป็น หน้า account ของเรานะครับบัญชี Facebook หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลย อันนี้ก็จะเป็นผลดีอีกประการหนึ่งที่เราสามารถใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์นะครับ พี่น้องครับใน สิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปวันนี้ก็ต้องเรียนกับพี่น้องว่า พี่น้องนักศึกษาของเราทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามามีโอกาสที่จะได้เข้ามาสัมผัสกับ การเรียนรู้อัลกุรอานผ่านช่องทาง Facebook Live ในเพจของมัสยิดอัลฮุดาแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณ หลายๆท่านที่ช่วยกันแชร์กันเป็นจำนวนมากและก่อนหน้านี้เอง ที่เราได้รณรงค์เรื่องของการสร้างอาคารเรียนนะครับก็ขออนุญาตเรียนนะให้พวกเรานั้นได้มีความ มีความสุขร่วมไปกับการที่เราได้มีส่วนร่วมกันนะครับว่า ขณะนี้อาคารเรียนของเรานั้นก็กำลังดำเนินการก่อสร้างกันไปด้วยความต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เราได้จัดงานเพื่อวางรากฐานกันไปในช่วงของวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา ประมาณสักก่อนก่อนกลางเดือนที่แล้วกลางกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ว่าหลังจากนั้นมานี่เราก็ดำเนินการกันเรื่อยมาขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เตรียมเทปูนละนะครับตอนนี้เราผูกเขาเรียกอะไรนะทำผูกเหล็กกันเรียบร้อย ทำคานกันไว้ โครงเหล็กไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอที่จะเทปูนนะครับเพื่อที่จะดำเนินการ ทำชั้นล่างขึ้นมาเลยเดี๋ยวคงจะหล่อเสา นะขึ้น เพื่อที่จะเตรียมรับ คานสองในโครงสร้างของการสร้าง อาคารเรียนของเรานี้แล้วนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่า สิ่งที่เป็นน้ำใจของพวกเราที่มีส่วนร่วมกันเข้ามาก็จะทำให้อาคารเรียนหลังนี้เนี่ยเป็นอาคารเรียนที่ เราท่านทั้งหลายนะครับจะได้มีส่วนร่วมในในคุณงามความดีตรงนี้ด้วย นะครับก็ในนามของมัสยิดอัลฮุดาก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่มีส่วนร่วมกันในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ช่วยกันสื่อสารนะครับช่วยกันสื่อสารให้พี่น้องได้รับรู้นะครับว่าเรามีการสร้างอาคารเรียนหรือตลอดจนพี่น้องที่ร่วมกันบริจาคเข้ามานะครับเพื่อทำให้ อาคารเรียนของโรงเรียนอัลฮุดาของเรานี้นะครับได้สำเร็จ ไปตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ประโยชน์กับการเรียนรู้ของลูกหลานเยาวชนของเรานั้นได้เรียนรู้ ได้อย่าง เขาเรียกว่า อย่างสมควรที่จะได้ได้ใช้นะครับเต็มศักยภาพนะอินชาอัลลอฮ์ ก็ดุอากันไปนะครับเรายังคงดำเนินการไปแล้วก็ยังคงเปิดรับความปรารถนาดีของพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมกันบริจาคก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ช่วยกันบอกต่อด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีเพราะว่ามันดัลลาอะลาค็อยร นะแปลว่าคนที่ได้แนะนำนะครับหรือว่าสามารถที่จะ ชี้นำนะครับแนะนำพี่น้องชักชวนผู้คนให้ทำความดี นะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้ให้ผลบุญกุศลนะครับแห่งการทำความดีนั้น มิสลากะฟาอิลิฮีเสมือนหนึ่งกับผู้นั้นเขาได้ทำความดี นั้นๆด้วยนะนี่ผมจึงบอกว่าพี่น้องจึงมีส่วนร่วมกันในทุกรูปแบบในทุกมิติเลยทีเดียวนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เอาละครับวันนี้ก็มาสู่หน้าหมวดปกติของเราที่ หน้าที่สิบแปดนะครับ อายะที่เรากำลังจะไปต่อกันในวันนี้นะครับ เรามาหยุดกันไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับวัตตะกูเยามัลลาตัจดีนัฟซุนอันนัฟซินชัยอา ลองดูนะครับนะผมว่าน่าจะไม่พลาดนะเพราะเราไปจบกันตรงที่ยาบะนีอิสรออีลซกุรู นิอะมะตีอัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมนะ อ่ะพี่น้องดูนะครับร้อยที่ยี่สิบสองนะ คงจะเปิดค้นกันเจอแล้วนะครับในวันนี้สำหรับซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ก็เป็นการทบทวนซูเราะห์ฟาติฮะห์เพื่อนำเข้าสู่การทบทวนอัลกุรอานกันต่อนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนมาลิกิยามิดดีนإياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับซูเราะห์ฟาติฮะห์และ ตัชชะฮุดนะครับหรือว่าตะฮิยะห์ที่เรานั้นจะได้มีโอกาสทบทวนและก็อ่านกันในรุกลเกาหลีของการละหมาดด้วยอัลฮัมดุลิลละห์อ้าวทีนี้มาดูต่อนะครับองค์การที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.